หลังตรวจเลือดใส่ตัวอ่อนย้ายตัวอ่อนเก้า เจ็ดวันครับ ถ้าท้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อจนคลอดกี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆการตั้งครรภ์เนี่ยครับมันมีโอกาสแท้งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้ายตัวอ่อนไปอะครับผมคงให้แยกเป็นสองอย่างครับ ก็คือตัวอ่อนนี้ได้ตรวจโครโมโซมหรือเปล่า กับตัวอ่อนนี้ไม่ได้ตรวจโครโมโซมนะครับ ถ้าไม่ได้ตรวจโครโมโซมมันก็เหมือนในธรรมชาติอะเนาะ เพราะว่าเวลาเราท้องธรรมชาติมันก็ไม่ได้ถูกตรวจโครโมโซมตัวอ่อนมาก่อนเหมือนกัน มีตัวเลขบอกเหมือนกันว่ามีโอกาสแท้งได้ในคนที่รู้ว่าตั้งท้องแล้วนะในคนที่ ย้ายตัวอ่อนที่ไม่ตรวจโครโมโซมเนี่ยอยู่หรือว่าในการท้องธรรมชาติเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยโอกาสในการแท้งเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อท้องโตขึ้นเรื่อยๆ อายุครรภ์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อเราเริ่มอัลตราซาวด์เห็นตัวเด็กเห็นหัวใจเด็กได้แล้วที่ประมาณ หกเจ็ด สัปดาห์เนี่ยครับ โอกาสการแท้งยิ่งลดลงไปเลยครับเหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นการย้ายตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมมาแล้วนะครับ เหตุผลที่แท้งคือบางส่วนโครโมโซมผิดปกตินั่นแหละเลยแท้งนะครับ เอ่อ ทีนี้ถ้าเราตรวจโครโมโซมตัวอ่อนมาแล้ว แล้วมาย้ายตัวอ่อนเนี่ย คือถึงท้องได้เนี่ย แต่ก็ต้องระวังเรื่องการแท้งเหมือนกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าโอกาสการแท้งในคนไข้ที่ย้ายตัวอ่อนตรวจโครโมโซมมาแล้วเนี่ยนะครับ มันน้อยครับ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือเอ่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายตัวอ่อนตรวจโครโมโซมมาแล้วตรวจการตั้งครรภ์เนี่ย ส่วนมากเนี่ย ส่วนมากเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย สุดท้ายจะท้องจนสำเร็จนะครับ มีบ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แท้งนะครับ ถึงแม้จะตรวจโครโมโซมมาแล้ว แล้วถามว่า เอ้ย แล้วมันแท้งด้วยสาเหตุอะไรล่ะ สาเหตุก็มีหลากหลายเลยครับ เช่นบางคนรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่ามดลูกผิดปกติ ไม่ได้ปกติซะทีเดียว แต่บังเอิญโชคดีท้องได้อะไรอย่างเงี้ย หรือ หรือบางทีนะครับ มีภาวะในร่างกายของเราที่มันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ต่อต้านการฝังตัวของตัวอ่อนนะครับ มีโรคประจำตัว เช่นเป็นเบาหวาน เป็นความดันนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆคนรู้จักคำนี้ครับ เอ พี เอส Antiphospholipid Syndrome ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แท้งได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าย้ายตัวอ่อนตรวจโครโมโซมมาแล้วนะครับ มีโอกาสแท้งไหมมีบ้างน้อยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งถ้าเกิดอัลตราซาวด์เห็นหัวใจด้วยเด็กโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว โอกาสแท้งก็ยิ่งลดลงไปอีกครับ